สวัสดีครับทุกคน นี่คือศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ในนัดที่ สี่ ของฤดูกาล นี่คือแมตช์ระหว่างเอเวอร์ตันที่เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบิร์นลีย์โดยเริ่มเกมมาในจังหวะนี้อันดอร์ทาวเซนนั้นเลี้ยงแหวกแนวรับเบิร์นลีย์สามคนก่อนจะจ่ายให้ดูคูเล่ที่วิ่งมาแตะหนีด้วยซ้ายและซัดด้วยขวา แต่นิกโป๊ปธนวัฒน์ยังล้มตัวปัดเอาไว้ได้ จังหวะต่อมาในนาทีที่ ห้าสิบสาม จากลูกเซตพีซของเบิร์นลีย์ที่แนวรับเอเวอร์ตันนั้นโหม่งสกัดออกมากุดมุนสั้นนั้นตามไปเก็บบอลและเปิดด้วยซ้ายบอลโค้งเข้าหัวเบนมีที่วิ่งมาโฉบโหม่งเข้าไปส่งให้เบิร์นลีย์บุกมาขึ้นนำหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยหลังจากผ่านไป เจ็ด นาทีเอเวอร์ตันก็มาตามตีเสมอได้สำเร็จจากจังหวะที่ทาวเส้นโยกหลอกอยู่ทางริมเส้นฝั่งซ้ายก่อนจะคอร์สบอลโค้งมาเข้าหัวไมเคิลคีนที่สะบัดเต็มหัวจนคอนี่แทบหักช่วยให้เอเวอร์ตันตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง จังหวะต่อมาในนาทีที่ หกสิบห้า เป็นอันดอร์ทาวเส้นคนดีคนเดิมที่รับบอลมาจากดูคูเล่ก่อนจะก้มหน้าวัดแรงลมและยิงคมกริบบอลนี่ฮุกเสียบเข้าสามเหลี่ยมไปอย่างสวยงามและส่งให้เอเวอร์ตันขึ้นนำเป็นสองประตูต่อหนึ่ง หลังจากนั้นผ่านไปหนึ่งนาทีตบนี่ยังไม่หายเหม็นในนาทีที่ หกสิบหก ทาวเส้นกระดกบอลต่อให้ดูคูเล่ที่จ่ายบอลทะลุช่องไปให้เดมาลาเกที่วิ่งสปีดขึ้นหน้าก่อนจะพาบอลไปยิงสวนตัวนิกโป๊ปเข้าไปส่งให้เอเวอร์ตันทิ้งห่างเบิร์นลี่เป็นสามประตูต่อหนึ่งซึ่งมันยังเป็นการรัวสามประตูภายในเจ็ดนาทีของเอเวอร์ตันอีกด้วยจังหวะต่อมาไมเคิลคีนนั้นวางบอลยาวไปให้อันดอร์ทาวเซนที่โชว์ลากตัดเข้ากลางราวกับวิญญาณล็อบเบนเข้าสิงก่อนจะซัดเต็มข้อบอลที่พุ่งจะเสียบเสาแรกอยู่แล้วแต่นิกโป๊ปยังบินมาปัดเอาไว้ได้พร้อมตะโกนว่าวันนี้ให้แค่สามไม่ให้สี่ไม่ใช่คนใจง่ายโดยบทสรุปของเกมในวันนี้จบลงด้วยการที่เอเวอร์ตันเปิดบ้านเอาชนะเบิร์นลี่ไปได้สามประตูต่อหนึ่งหลังจากการรัวสามประตูภายในเจ็ดนาทีอันร้อนแรงของพวกเขา ซึ่งหลังจากชัยชนะในนัดนี้ของเอเวอร์ตันทำให้จากการลงสนามสี่นัดในศึกพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด พวกเขาสามารถเก็บชัยชนะไปได้สามนัดเสมอไปหนึ่งนัดมีสิบคะแนนและขึ้นไปรั้งอยู่ในอันดับที่สี่ของตารางคะแนนศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษโดยเอเวอร์ตันนั้นยิงไปได้สิบประตูเสียไปสี่ประตูมีลูกได้เสียอยู่ที่บวกหกส่วนเบิร์นลีย์หลังจากความพ่ายแพ้ในนัดนี้ทำให้ปัจจุบันจากการลงเล่นสี่นัดเบิร์นลีย์เสมอไปหนึ่งนัดและแพ้ไปถึงสามนัดมีหนึ่งคะแนนโดยยิงไปได้สามประตูเสียไปแปดประตูมีลูกได้เสียอยู่ที่ลบห้าและลงไปรั้งอยู่ในอันดับที่สิบแปดของตารางคะแนนศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งโปรแกรมในนัดถัดไปของเอเวอร์ตันพวกเขาจะต้องบุกไปเยือนแอสตันวิลล่าในวันเสาร์ที่สิบแปดกันยายนที่จะถึงนี้ในเวลา ยี่สิบสามจุดสามศูนย์ นาฬิกาหรือว่าเวลา ห้าทุ่มครึ่งตามเวลาประเทศไทยส่วนเบิร์นลีย์พวกเขาจะต้องเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลในวันเสาร์ที่สิบแปดกันยายนที่จะถึงนี้เช่นกันในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกาหรือว่าเวลา สามทุ่มตรงตามเวลาประเทศไทย และสำหรับคลิปมันๆแบบนี้ต้องขอขอบคุณ True Vision สดครบ สามร้อยแปดสิบ แมตช์ที่เดียวที่ True Vision